ไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็ ครับ ท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นตรงนั้นถอนไปดีกว่านะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือนายกครับ
ท่านประธานคะ
ท่านสุรนันท์ครับ สุรนันท์ครับ
เช่นเดิมค่ะข้อที่ 45 ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ครับขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยมันไม่สมควรนะครับ ถอนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปต่อท่านนายกจะชี้แจง
ท่านประธานครับผมสิริโรจน์ ธนิกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขต2พรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อนะครับ ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ขอไปเรื่องอื่นแล้วส้มทั้งแผ่นดินไม่เกี่ยวแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ถอนนั้นนะครับท่านวิโรจน์ผม ขอ เรียนกับท่านจริงๆเลยเมื่อกี้เราไม่มีอะไรต่อกัน
อ๋อสั้นๆครับท่านประธานครับผมคงไม่ได้ประท้วงอะไรครับ
ไม่มีข้อเถียงอะไรกัน นะครับขอบคุณมาก
เซตเดียวครับเพราะเมื่อกี้ทางท่านประธานก็พูดไปแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ช่วยสั่งสอนสมาชิกนะครับให้เข้าใจว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่ท่านอย่าผมไม่ได้สั่งสอน นะครับเดี๋ยวเขาเอานั่นมาท่านวิโรจน์เชื่อนะครับขอร้องที นะครับฟังท่านนายกดีกว่านะครับ ท่านจะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง แรงงานคราวนี้แหละท่านจะได้รู้ว่าท่านนายกเป็นไงครับ
ท่านประธานคะ ท่านต้องกำกับการประชุมนิดนึงนะคะ
ครับ
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนท่านนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ท่าน
ผม
ประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันครับให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ประท้วง ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะเขาพูดอย่างนั้นนะถ้าพูดนิดเดียวนะครับท่านวิโรจน์แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่า ท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อนอันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับ ขอความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับผมวัฒนาสัมปโสสกลนครเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานต้อง นะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงผู้ที่
ก็กำลังควบคุมอยู่ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสภาแห่งนี้นะครับท่านประธาน ผมก็ได้ยินข่าวนะครับตอนแรกบอกว่า จะอภิปรายสร้างสรรค์นะครับผมว่า
พอแล้วครับท่าน
นะครับนิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว
นะครับ เดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับ
มันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่ามันเสียหายนะฮะท่านประธาน
ท่านวิโรจน์ท่านจะสืบ เดี๋ยวผมกำลังท่านขอท่านวิโรจน์
ผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะฮะเรื่องนี้
ของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ เห็นไหมครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้